ครับ ปีนี้ คือน้ำเนี่ยมาเร็วกว่ากำหนดที่เราคาดคิดนะครับ
ค่ะ
มรสุมตอนนี้ก็ตกมาเรื่อยๆตอนนี้มรสุมก็อยู่ช่วงภาคกลางนะครับ ก็จะตกมาแล้วน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาจะระบายด้านบนนะฮะตั้งแต่พวก
อืม
แถวชัยนาทนครสวรรค์สุโขทัยแหละก็จะระบายลงเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาก็ระบายลงมาตรงนี้นะครับจบกับมรสุมด้วยก็ตกลงมานะครับจึงให้มีน้ำเอ่อล้นเป็นจำนวนมาก นะครับ
ค่ะ เอ่อ แล้ว แล้วแล้วอย่างพืชผลทางการเกษตรล่ะคะ
แล้ว พืชผลการเกษตรเนี่ย ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับ
ค่ะ
หลายหมื่นไร่อยู่ทางพื้นที่นาข้าวนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางทางจังหวัดนะครับก็ได้ระดมนะครับเครื่องสูบน้ำเนี่ยประมาณห้าสิบเครื่องได้นะครับ
อืม
ในการ สูบน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรคือพื้นที่ทำนาเนี่ยเราพยายามสูบน้ำออกนะครับ
ค่ะ สูบน้ำ
ได้ หลายล้านคิวนะครับตรงนี้สูบเพื่อเพื่ออะไรฮะเพื่อเพื่อข้าวก็ตอนนี้นาข้าวจะกำลังออกรวงนะครับกำลังจะเก็บเกี่ยวอ่ะซึ่งเราได้ทำความตกลงกันไว้นะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะเก็บเกี่ยวข้าวในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ก่อนวันที่สิบห้ากันยายน
ค่ะ
ของทุกปี คือนโยบาย
ค่ะ
ปล่อยน้ำเข้านาปล่อยปลาปล่อยปลาเข้าทุ่งนะครับพอเราเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ย สิบห้ากันยายนทุกทุ่งทั้งเจ็ดทุ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเก็บเกี่ยวแล้วก็จะปล่อยน้ำเข้าทุ่งไปนะครับ
อ๋อ จำได้อืม
เป็นที่แก้มลิงนะครับในการรองรับน้ำที่จะลงไปสู่กรุงเทพมหานครก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้น้ำมันมาก่อนแล้วมันเข้าทุ่งมาก่อนแล้วเนี่ย เราก็เลยต้องสูบออกก่อน <chuckles>
มาก่อนครับ ใช่ฮะใช่ฮะเราก็ได้รับความร่วมมือจากทาง กรมป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน นะครับ
ค่ะ
ก็ประสานทางเอาเครื่องจากเครื่องสูบน้ำเรืออะไรต่างๆเนี่ยมาอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ อ่า อันนี้คือเรื่องของการช่วยเหลือในพื้นที่ทางเกษตร ส่วนการช่วยเหลืออย่างอื่นล่ะคะ
ครับ
ด้านอื่นๆมีไหมคะ
พอตอนนี้เราก็เมื่อเช้าผมก็ประชุมนะครับประชุมเพื่อเตรียมการสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็ได้รับ ประสานจากภาคอุตสาหกรรมนะครับซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเรามี นิคมอุตสาหกรรมนะครับอยู่ถึงสี่แห่งนะครับ
ค่ะ
หลายร้อยโรงงานที่มาอยู่นี้ก็ทางผู้บริหารของบริษัทเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยากรับทราบว่าเขาได้ข่าวว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีเรื่องน้ำท่วมน้ำอะไรอย่างเขาก็อยากได้รับทราบนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเขาจะกลัวว่าเหตุการณ์กลัวจะเกิดคล้ายๆปีห้าสี่นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ประชุมนะครับประชุมเนี่ยทั้งฝ่ายราชการและฝ่ายภาคเอกชนเนี่ยให้ได้รับรู้ข้อมูลเท่ากันเลย
อื
นะฮะว่าตอนนี้สถานการณ์ระดับน้ำของจังหวัดพระนครอยู่ในระดับนี้นะครับตอนนี้ยังไม่กระทบต่อภาคอุตสาหกรรมนะครับเราก็จะเรียกมาคุยตลอดแล้วเราทางจังหวัดเนี่ยก็ได้ประสานทางนิคมอุตสาหกรรมทุกแห่งนะครับว่าเราก็จะไปดูว่าท่านมีการเตรียมความพร้อมเครื่องอะไร
ม ค่ะ
ของอุตสาหภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมเพียงพอหรือไม่ถ้าไม่เพียงพอนะครับทางภาครัฐเราก็จะเอาเข้าไปช่วยนะครับและส่วนด้านนอกนะครับในการที่เขาระบายออกมาสู่สูบน้ำจากนิคมออกมาสู่ลำคลองต่างๆเนี่ย
อืม